นายตัวเองสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาคัดเบอร์เป็นตกไซส์นะครับ ตกไซส์สวยนะครับกำลังขึ้นรถตอนนี้มีของประมาณ ตันหน่อยๆนะครับ ตันหน่อยๆนะครับ ตัวนี้โบเคเราแยกออกนะครับเคเราแยกออก นะครับนะใครที่ต้องการซื้อทุเรียนนะครับ ราคาส่งจากผมก็มีจำหน่ายเช่นกันนะครับ นะวันนี้วันที่เท่าไหร่ส้ม
19ค่ะ
19นะครับ19 เมษายน 64นะครับ วันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นราคาที่รับประกันคุณภาพเนื้อนะครับเค็มอ่อนขาวจืดทุกลูกเลยนะครับ นะราคาวันนี้ผมเปิดไปนะครับ เป็นเบอร์นี้เลย ตกไซส์สวยนะครับ ตัวนี้เปิดไปอยู่ที่115 บาท อันนี้คือราคารับประกันเค็มเนื้อนะครับเหมาะสำหรับแม่ค้าพ่อค้าที่เอาไปเพื่อขายเนื้อนะครับนะเรามาดูเนื้อก่อนดีกว่า อ่ะ นี่ครับ นี่คือเนื้อนะครับ นี่คือดิบๆอยู่นะครับ ไม่มีการตัดแต่งสีอะไรทั้งสิ้น นะครับ นี่คือการถ่ายกล้องสด ซึ่งจริงแล้วกล้องเนี่ยขาวกว่าตัวจริงด้วยนะครับ ผมอยากจะเห็นตัวจริงเหลือเกินนะครับ นะ อ่ะ เราดูเนื้อกันนะครับ รับประกันเนื้อทุกลูกนะครับ ทุกลูก นะ ตอนนี้กำลังขึ้นของนะครับ วันนี้เราก็มาตัดที่สวนของป้าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ <laughs> สวนป้าอะไรไม่รู้เหมือนกันนะวันนี้เราไม่ได้ถามชื่อนะครับ นะ เจ้าของชื่อน้องอะไรนะน้องเชฟนะ อ่ะ ขึ้นกันเห็นๆเลยนะครับ ใครที่ต้องการซื้อนะครับ วันนี้มีแบ่งขายส่งให้ประมาณตันหนึ่งนะที่เหลือผมขออนุญาตเอาไปปอกขายเองนะครับ นะเตรียมทีมงานไว้ปอกขายเรียบร้อยแล้วนะกำลังขึ้นรถ ใครสนใจนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ หรือไม่ก็ ฟังแล้วก็จดได้เลยครับ 0957296118 นะครับ ต้นนายตัวเองนะครับ ติดต่อได้เลย การันตีเนื้อนะครับ มาคัดเน้นๆ ราคาไม่ได้ถูกกว่าชาวบ้านครับ แต่ว่าผมเน้นคัดเนื้อนะ เน้นคัดเนื้อแล้วก็ ต้องมาเจรจาคุยกับน้องๆเขาด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เนื้อที่ดี นะครับ นี่เลยครับ ตกไซส์สวยเบอร์นี้เลยนะ ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นนะครับ พื้นประมาณ 2-4 โลนะครับ 2-4 โล ส่วนใหญ่จะเป็น 2 โล 3 โลเนาะ4 โลก็มีบ้างแต่ไม่เยอะนะครับ นะใครที่ต้องการนะครับ ต้องการของวันนี้โทรหาผมด่วน เบอร์โทร ใต้คลิปนะครับ นี่คือราคาของวันนี้เท่านั้นนะครับ วันที่เท่าไหร่นะส้มอีกทีหนึ่ง
19
19 เมษายนนะครับ 19 เมษายน 64 ส่วนราคาเราอัปเดตกันวันต่อวันนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายดูแล้วสำหรับล็อตวันนี้นะครับด่วนนะตัวนี้นะครับ จันทบุรีปลายทางกระทุ่มแบน นะครับ กระทุ่มแบนวันนี้นายตัวเองลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ